เบบีนาตาชาตอนเช้าค่ะ ของวันที่1 สิงหาคมนะคะ baby เอามานอนเล่น น่ารักที่สุดเลยโอ้โหในยิ้มหวานโชว์หรือยัง กีเด็กน้อยของ daddy น่ารัก คิดถึง daddy จังเลย ได้ข่าวว่า baby เล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอคะ ใช่ไหมคะ ทีหลังหนูตะโกนเรียก daddy ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะได้ตื่นมาเล่นด้วยนะ โอเคไหม
เมื่อตอน7 โมงยิ้มแป้นเลย
ล่ะคะไหน
ยิ้มแป้นเลย
โอ้โห น่ารักจังเลย
เอ๊ะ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 ง่วง
ง่วงแล้วเหรอ เล่นมาเป็นชั่วโมงแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วเหรอลูกผมเมื่อกี้อุตส่าห์ก๊อกสุดท้ายยิ้มให้ daddy เหรอ ไปละไปละใกล้ละ เออยังไงนะ ฮะ พูดอะไรนะคะ โอ้อยากให้อุ้มเหรอคะ ได้ได้ได้เดี๋ยวให้อุ้มค่ะ